กับการเปิดตัว line up ของ ThamStudio ค่ะ มีอะไรบ้างอ่ะ ให้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นขอสวัสดีนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ในนามของ ThamStudio19 นะครับจริงๆเราเปิดสตูดิโอมาปีนี้เป็นปีที่6แล้วนะครับ
อืม
นับถึงวันนี้เป็น6ปีกับอีก19วันพอดีนะครับก็จริงๆเรามีผลงาน ภาพยนตร์ทั้งหมดเนี่ยครับรวมแล้วตั้งแต่6ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ครับ29เรื่อง
อืม
นะครับจนถึงปีหน้านะครับปีหน้าก็จะเป็นเรื่องที่30 31ไปนะครับพอดี เรารู้สึกว่าเรา ด้วยชื่อ ThamStudio อะครับพอเปิดมาปั๊บมันก็ทำอย่างเดียวเลยทำโดยที่มันยังไม่เคยมีการพบปะ กับพี่ๆสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการเลยในขณะเดียวกันเราก็ ใน line up ของปีหน้าครับเรามีทั้งซีรีส์เรามีทั้งหนังที่น่าสนใจ ค่อนข้างมากเราก็เลยถือโอกาส เปิดบ้านแล้วกันวันนี้เปิดบ้านในบรรยากาศสบายๆครับแล้วก็มาแนะนำ line up กันเรามีทั้งหนังมีทั้งซีรีส์และพิเศษคือเรามีหนังสือด้วย
อ่า
มีหนังสือของกอล์ฟนะครับดร.สรรัตน์นะครับก็ตอนนี้ธี่หยด กี่ร้อยแล้วครับ
200
200 ล้านแล้วนะครับธี่หยด3นะครับก็
ยินดีด้วยนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ก็เนื่องจาก ในปัจจุบันนี้ครับก็กอล์ฟเองก็เป็นผู้เขียนบทที่ค่อนข้างมีผลงานที่โดดเด่นคนหนึ่งนะก็เลยเรารู้สึกว่าเป็นโอกาสที่สำคัญจริงๆที่ บุคลากรในแวดวงภาพยนตร์อย่างกอล์ฟอะครับ ผลิตหนังสือเพื่อเป็นตำราเรียนที่ใช้ได้จริงร่วมกับเราครับเราก็เลยเปิดบ้านวันนี้ครับ
ค่ะอย่างล่าสุดมีภาพยนตร์เรื่องลิลดา
ใช่ครับ
ค่ะเราก็ได้นักแสดงนำเป็นโยชิใช่ไหมคะ Kratingg
โย ครับ ครับ
อยากให้เราที่ความเป็นไปเป็นมาของหนังเรื่องนี้หน่อย
ความเป็นไปเป็นมาของหนังเรื่องเนี้ยครับมันจริงๆโปรเจกต์เนี้ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2018 แล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการ develop พัฒนาโครงเรื่องกันมาเรื่อยๆ แล้วก็คือจริงๆอะผมอะ วางเป้าเป็นที่นักแสดงคนเดียวของเรื่องนี้ก็คือโยชิเท่านั้น
อืม
ใช่ครับ มันก็เลยไม่มีจังหวะที่จะได้สร้างมาตั้งแต่แรกครับจนกระทั่งแบบมาลงตัวที่ปีนี้ครับ มีการอ่ะ
ค่ะ
ลองเราคิดว่าเราน่าจะพร้อมแล้วทั้งในเรื่องของการทำบทเอยอะไรเอยแล้วก็เนี่ยเราก็ได้ที่พี่ก๊อฟเป็นที่ปรึกษาบทของเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็เลยติดต่อตรงไปหาโยชิลองวัดดวงดูว่าแบบน้องจะรับเล่นไหมเลยครับ ก็เลยเล่าทุกอย่างพอน้องรับเล่นปุ๊บ happy เราก็เปิดกันปีนี้เลย แล้วก็หลังจากนั้นคือการตามหาตัวพระเอกครับที่จะมาประกบคู่กับโยชิ แล้วก็มาลงตัวที่กระทิง ที่เราก็ happy ที่จะเล่นเรื่องนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ มันเลยเป็นที่มาของโปรเจกต์นี้เป็นที่มาของโยชิกับกระทิงเนี้ยครับแล้วก็อยากจะฝากตัวหนังไว้ด้วยตัวหนังจะมีความร่วมสมัยมากๆครับเกี่ยวกับเรื่องของ social network เกี่ยวกับการทัวร์ลงอะไรต่างๆนะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็น point หลักที่หยิบเรื่องในโซเชียลออกมาพูด
อ่ะขอถามโยชินิดนึงดีกว่าค่ะนักแสดงนำ จากภาพยนตร์
ลีลาดาครับ
ยังไงบ้างค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าจ้องเราเลยแต่ทีแรกเลย
ใช่ค่ะจริงๆเราเจอกันหลายรอบมากๆค่ะแล้วก็มีการแบบเสนอไอเดียมาเรื่อยๆแล้วก็อัปเดตเรื่อยๆค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าตรงนี้คือโอกาสของเราเพราะว่า ต้องยอมรับว่า transgender ค่ะมีบทบาทในวงการบันเทิงหรือว่าบทภาพยนตร์เนี่ยน้อยมากไม่เป็นแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นนางโชว์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันอันนี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากบทหลายๆบทที่ผ่านมาแล้วโยคิดว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่แล้วก็เป็นโอกาสดีๆค่ะโยก็เลยรับโอกาสดีๆนี้ไว้ค่ะ
ค่ะเรื่องนี้ยังมีความพิเศษก็คือน้องนีน่าด้วย ยังไงบ้างคะ
ในโปสเตอร์ตาดุ
ในโปสเตอร์ตาดุมากหรือว่
ตาดุมากเลยลูก
นีน่าเป็นตัวละคร
า
secret ครับของเรื่องนี้เป็นตัว secret
เออ
เราลองแย้มๆไปครับสักนิด อาจจะแย้มเยอะไม่ได้
ค่ะถือว่าจะเป็นหนังผีที่แบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยแบบจุกๆเลยใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นหนังผีที่มันมีความ หยิบประเด็นของโซเชียลนะครับมาเล่าในมุมมองที่มันเข้มข้นขึ้นแล้วก็จริงจังแล้วก็ มีความเป็น cyber horror ครับที่น่าจะแตกต่างจากหนังไทยณขณะนี้ซึ่งหนังไทยยังไม่มี cyber horror เต็มตัวนะครับน่าจะเป็นเรื่องแรกที่เป็น cyber horror เต็มตัว
ค่ะ อ่า
เห็นว่าเปิดไทม์ไลน์หนังด้วยใช่ไหมคะสองเรื่องไหม
ใช่ครับแล้วก็มีไทม์ไลน์หนังที่จะเกิดขึ้นก็คือ ปีหน้าน่าจะมันมือนิดนึงครับหลังจากทำนิลนาเสร็จก็จะมีโปรเจกต์ที่เป็นหนัง สองเรื่องก็คือตาลูเมนยันครับเป็นหนังสยองขวัญระทึกขวัญเหมือนกันแล้วก็ อีกเรื่องนึงเป็นโปรเจกต์ E ครับซึ่งตรงนี้ผู้กำกับก็จะอยู่ข้างบนเดี๋ยวลองถามผู้กำกับกันก็ได้
สวัสดีหน่อยค่ะผู้กำกับสวัสดีสื่อ
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีค่ะ
โอมนะครับผู้กำกับเรื่องProject E ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็
แล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะ
ผมเป็นหนึ่งในสี่ของผู้กำกับของเรื่องตารูเมนยันครับแล้วก็มีปอนครับคือผู้กำกับอีกคนนึงแล้วก็การแล้วก็คิมอยู่ไหน โอเคครับ ของตารูเมนยันจะเป็นหนังสี่เรื่องเป็นหนังสี่เรื่องแต่ว่า เราจะเกิด ในสถานที่เดียวกัน
ค่ะ
เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากต้นตารูเมนยันที่เกาะบาหลีอะครับ ที่เขา มันจะมีพิธีศพของคนบาหลีที่เอาศพไปวางไว้ที่ต้นไม้ครับ
ค่ะอ่ะอย่างพี่ก๊อฟเองก็เห็นว่ามี เขียน
เขียนบท
นักเขียนบทหนังสือด้วยใช่ไหมคะเป็นชื่อว่าอะไรครับ
อ๋อ หนังสือเรื่องเรียนเขียนบทวันละคำนะครับจริงๆเกิดขึ้นจากการที่ทำเพจนี่แหละแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว ปัจจุบันผมรู้สึกว่าธุรกิจของการทำภาพยนตร์นะครับเฟื่องฟูมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราน่าจะรวบรวมคำศัพท์เอาไว้แล้วบางทีคำศัพท์บางทีก็ใช้ไม่ตรงกันเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำคู่มือสักเล่มหนึ่งที่สามารถที่จะใช้ในสากลได้อะครับมันก็จะดีแล้วอีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าตำราเขียนบทต่างประเทศแพงมาก เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะแปลแล้วก็ให้กับคนไทยที่สามารถเข้าถึงได้อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติซื้อหนังสือไม่ทันเพราะว่าพิมพ์จำกัดจริงๆก็เข้าไปที่เพจได้นะครับสามารถอ่านได้ฟรีเลยครับ
อ่ะพี่เก้าขา เป็น ซีรีส์
ครับผม
ที่เป็นผู้จัด
เออ
นะฮะก็ ดีใจมากๆฮะก็ขอแนะนำชื่อเรื่องก่อนฮะ Soulmate เนื้อคู่ของผมเป็นผีครับ ก็จริงๆดีใจมากๆที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดในเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องเนี้ยเอาจริงๆเนี่ยผมกับพี่อาร์มเนี่ยเราอยู่กับเรื่องนี้กันมานานมากเลยนะใช่ตั้งแต่ผมก่อนเข้าวงการใหม่ๆด้วยซ้ำ
8 ปี 8 ปี
ตอนก่อนเล่นละครด้วยซ้ำฮะ เพราะว่าตอนนั้นก็อยู่ในช่วงพัฒนาบท อะไรหลายๆอย่าง cast อะไรอย่างเงี้ยด้วยแบบ ทรัพยากรหรืออะไรตอนนั้นก็ทำให้ถูกแบบว่าพับโปรเจกต์นี้เก็บไว้ ใช่แล้วจนมาถึงวันนี้เนี่ยวันที่แบบว่ารู้สึกว่าพวกเราพร้อมแล้วทรัพยากรทั้ง cast ทั้งอะไรแล้วก็ น้องๆเองเนี่ยก็รู้สึกว่าพร้อมแล้วที่จะถูกนำมาใช้ใน เล่นในเรื่องนี้เนาะเราก็อยากให้น้องๆของเราเองเนี่ยเป็นคนถ่ายทอดตัวบทนี้ออกมา ครับ ครับผมก็เลยได้เป็นโปรเจกต์นี้ฮะ Soulmate ครับ
Soulmate น่าจะเริ่มปีหน้า
อ่ะสุดท้ายแล้วขอให้เป็นตัวแทนฝากทั้งรินรดาแล้วก็ Soulmate ด้วยค่ะ
ครับผมก็เอารวมๆแล้วกันนะก็ขอฝากโปรเจกต์ลิลดาแล้วก็ Soulmate ของพวกเราไว้ด้วยนะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งใจทำแล้วก็เป็นทั้ง ผู้จัดเป็นทั้งผู้กำกับที่มากฝีมือที่แบบว่าตั้งใจทำเรื่องนี้เพื่อถ่ายทอดบทตัวละครหรืออะไรต่างๆให้ทุกคนได้ดูก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูกันเยอะๆนะครับฝากโปรเจกต์พวกนี้ด้วย ครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.